ตร เลี้ยวขวา
โอเค เราเดินทางต่อนะคะ ไปจอมบึงนะคะ ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงอีก สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโล พลังงานเราชาร์จมาแล้ว สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เก้าชาร์จมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตอนนี้เหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปราชบุรีกันนะคะ ไปเจอกันที่นู่นนะคะ เดี๋ยวระหว่างทางมีอะไรอ่าน่าสนใจเดี๋ยวยิบถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะได้แวะชาร์จอีกรอบนึงก่อนถึงเนาะ โอเคค่ะ เดินทางกันค่ะ เราเดินทางจากโรงเกลือเนาะอรัญญประเทศสระแก้วนะคะ ตรงด่านคลองลึกตรงนี้ เดี๋ยวเดินทางไปราชบุรีกันค่ะ ยาวๆไปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนหน้าตลาดเลย รถก็เยอะ แต่ว่าร้านค้ายังไม่มาเปิดเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นช่วงหลังสงกรานต์
อีกสี่ร้อยเมตร
เราแวะจอดชาร์จแบตนะคะ ที่ปั๊มปตท ตอนนี้เราเหลือระยะทางที่ต้องอถึงนู่นเนาะที่จะถึงนู่นประมาณสองร้อยห้าสิบ เรามีพลังงานอยู่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราชาร์จ เพราะว่าจะต้องขึ้นทางด่วนกลัวจะหมดนะคะ โอเคเนาะเผื่อไว้เผื่อดีเหลือดีกว่าขาดนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ อยู่ปตทเขาหินซ้อนเนาะเดี๋ยวลงไปไม่ได้นะคะ ว่าจะไปเข้าห้องน้ำพักรถรอ โอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ กล้องหน้ารถแบบบันทึกชัดแจ๋วเลยนะคะ นี่ค่ะแบบว่าเราไม่ต้องซื้อกล้องเพิ่ม เขาจะมีกล้องมาให้ในตัวเลย นี่เลยเราคลิกดูได้นะคะ ได้ทุกจุด ก็จะบันทึกแล้วบันทึกลงมือถือไหม
อยู่ในเมม
อ๋ออยู่ในเมมเนาะ นี่ค่ะ รถไฟฟ้านะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ พี พี เอฟ ซี นะขับสนุกขับคล่องนะคะขับดีมากนะคะขับแบบไม่ได้ใช้แรงมากอะไรอย่างนี้นะคะ
นอนหลับไปนานไหม
โอเคนะ น้องเอวานอนหลับไปนานเลยใช่ไหมนิ่มมากเลยใช่ไหมว้ายเราจะมากินแม่ทำไมเนี่ย เฮ้ยไปกินพ่อเลย
กินกิน
ว้ายกินพ่อทำไมว้ายหัวคน ระหว่างรอชาร์จแบตนะคะ เราได้ของกินเพียบเลยได้ค่ะนี่เลยค่ะ อันนี้คือหมดเยอะกว่าเราเติมน้ำมันหรือเปล่านะคะทุกคนโอเคนี่น้องเอวาก็ได้ผลไม้ด้วยนะคะโอเคค่ะมาเดี๋ยวขอขอหน่อยค่ะขอกล้องหน่อยนะคะนะคะทุกคนส่วนมากก็จะใช้รถน้ำมันกันนะคะเขาก็จะไม่ได้รอเหมือนเราแต่ก็ต้องจอดพักอยู่ดีนะคะ นี่เราก็จอดชาร์จแบตตรงนี้นะคะ โอเคอะปิดกล้องให้หน่อยค่ะ ไม่มีมือเราชาร์จได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแป๊บเดียวเนาะคือแบบว่ารอไม่นานนะคะปกติคือแบบอุ๊ยรอนานมากคือแต่ก่อนเราชาร์จไม่เป็นเราชาร์จแบบให้มันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมันรอนานเราต้องชาร์จแค่ถึงแค่ประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเก้าสิบประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็ไปต่อกันนะคะโอเคค่ะเดินทางต่อกันค่ะโอ้โหของกินเพียบรถคันนี้ไม่มีหิวนะคะเพราะว่าระหว่างรอชาร์จนี่ลงไปซื้อของกินได้แบบเยอะมากนะคะหมดเยอะกว่าน้ำมันอีกนะคะโอเคค่ะไปกันค่ะ ว้าว
ค่ะ
อิบรู้วิธีจับระยะทางแล้วค่ะพี่พี เอฟ ซี ก็คือกดตรงหัวปุ่มไฟเลี้ยวด้านนั้นเนาะ กดมันก็จะขึ้น trip A trip B แล้วก็ โอ ดี โอ อะไรตรงนี้ ถ้าสมมติจะ reset trip A กดค้างเนาะ reset trip A กดค้างนะคะ หามาตั้งนานหลายวันนะคะ เจอแล้วดีใจอะไรเงี้ยค่ะ ถึงฉะเชิงเทราแล้วนะคะ เราวิ่งบนถนนหมายเลขสามศูนย์สี่
ชาเชิงเทรา
ปะเป็นนี้ฉะเชิงเทราไปถึงกรุงเทพมหานคร เราก็ไปต่อราชบุรีนะคะ กรุงเทพนครปฐม
ตอนนั้นเราก็มาแข่งวิ่งวิ่ง
ราชบุรี เอวาเคยมาแข่งวิ่งใช่ไหมคะ
ไม่จำทางไม่ได้แล้ว
โอ้แต่จำทางไม่ได้แล้วโอ้โห ว้าวขึ้นสะพานนะ นี่ตรงนี้มีอะไรนะ มีศูนย์การค้านะคะ ตะวันออกคอมเพล็กซ์
ตอนนั้นไปแข่งประกาศเกม
โอ้ทุกคนแบบห้างเก่าแก่ ของฉะเชิงเทราเลยนะคะ
ประกาศประกาศ
คนก็เยอะอยู่นะว้าว โอ้
แม่ประกาศหน้ามันเป็นยังไง
อะไรคะลูก
ประกาศหน้ามันเป็นยังไง
ฮะ เรากำลังจะข้ามสะพานนะคะ ข้ามแม่น้ำบางปะกงนะคะ
บางปะกิง
ว้า วโหเขากำลังทำสะพานกี่เลนเนี่ย
สามหมื่นเลย
สิบเลนนะคะ ประมาณสิบเลนโอ้โห ใหญ่กว่าสะพานแม่น้ำมูลเราอีกนะคะ
ในอีกแปดร้อยเมตร
แม่น้ำบางปะกงนะคะ
ชิดขวา
ว้าว
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึง
นะคะเดี๋ยวพาดูแม่น้ำบางปะกงนะคะ
อีกสิบแม่รถติดนะ
พี่ๆน่าจะเคยฟังเพลงนะคะ <laughs> บางปะกงนะคะนี่เลยแม่น้ำบางปะกงนะคะว้าวฉะเชิงเทรานะคะ ดูสะพาน เขากำลังสร้างนะคะ ไหนไม่มองไม่ค่อยเห็นเนาะ ไม่เห็นเลยว้าว โอเคมุ่งหน้ากรุงเทพมหานค
สี่ร้อยเมตรชิด
ร เป็นเมืองกำลังเจริญนะคะฉะเชิงเทราเพราะว่ามีแบบเหมือนมีโรงงานมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะเพราะเหมือนแบบเขาออกมาจากกรุงเทพก็มาแถวนี้เป็นแบบ ใกล้ๆกรุงเทพ อ๋อ
ในอีกเจ็ดร้อยเมตร จากนั้นชิดซ้าย
ทางนะคะเข้ามาในเมืองรถมันจะติดนะคะเดี๋ยวเรา วนกลับเดี๋ยวยูเทิร์นกลับไป
ติด
ฉะเชิงเทราเจริญมากดูทางยกระดับนะคะแบบสูงมากดู โอ้โห
ก็เหมือนในเมือง
อ่า ตรงเดี๋ยวเราไปขึ้นทางด่วนกัน ขึ้นทางด่วนกัน อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วนแล้วนะคะ
จังหวัดอะไร
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ลาดกระบังเนาะใช่ไหมคุณ น่าจะลาดกระบังนะคะเดี๋ยวเราขึ้นทางด่วน กรุงเทพมหานครยี่สิบสามกิโลนะคะ อ่า ถนนแบบว่าไม่ค่อยมีรถมาก ไปขึ้นทางด่วนกันเราไม่รู้ว่าทางด่วนรถจะเยอะหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันเนาะแต่ว่าช่องจราจรก็เยอะแล้วก็ความเร็วก็คือเขาให้เราขับเร็วได้หนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะคะบนทางด่วนโอเคเนาะ
แล้ว
แขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเราขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วนะคะ
เดินทาง
อ๋อกี่เลนเอ่ย
เอสหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
สองสี่ ห้า ใช่ไหม
หนึ่งสอง
สิบเลนนะคะ ว้าววิ่งยาวๆวิ่งยาวๆเลย ถนนเส้นนี้ก็รถก็มาเรื่อยๆเนาะเส้นนี้ก็คือไปชลบุรีเนาะไปพัทยาได้นะคะเส้นนี้ทุกคน อันนี้เรามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร แล้วก็เราจะไปจอมบึงเนาะก็ต้องผ่านนครปฐมราชบุรีแล้วก็ไปจอมบึง รถไม่ไม่เยอะมากนะคะ เมืองอยู่ด้านล่าง โอเคไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจออะไรน่าสนใจอีถ่ายให้ดูนะคะน่าจะในกรุงเทพเนี่ยรถจะติดไหมเดี๋ยวไปลุ้นกัน แล้วก็มีอะไรแบบอุ๊ยเราจะได้ผ่านตึกถล่มไหม ตรงตึกถล่มนะคะเราจะได้ผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ไหนเครื่องบินอยู่ไหนว้าว ตอนนี้นะคะ สามีอีฟก็ใช้ระบบการขับขี่นะคะ ช่วยขับขี่เนาะก็คือขับขี่อัตโนมัตินะคะ แต่ว่ามือเราก็ต้องจับพวงมาลัย เพราะว่ามันก็จะเตือนให้เราแบบจับพวงมาลัยนะคะ แต่ว่าเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรก็คือเขาก็จะเข้าโค้งให้เราเลยเบรกเลยนะคะ แล้วก็เว้นระยะจากรถคันหน้านะคะ ประมาณสองช่วงรถนะคะ
จังอ่ะ
แล้วก็เบรกก็ดีเลยนะคะน้องเอวาอยากคุยด้วย จะมาคุยอะไรของคุณ โอเคค่ะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ สบายมากนะคะ ไม่เหนื่อยเลยนะคะ แบบว่าโหมีระบบแบบ autopilot อะไรประมาณนั้นนะคะ ขับขี่อัตโนมัติเลยนะคะ สบายสามีอีฟเลยนะคะ สบายคนขับขี่เลยนะคะก็เราก็สามารถล็อกความเร็วได้นะคะ เท้ายกออกจากคันเร่งได้นะคะ เดินทางสบาย น้องเอวาแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็มีซันรูฟให้น้องเอวาดูดาวด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนทางด่วนนะคะ บนทางด่วน ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ ตรงนี้ก็สามารถไปสนามบินสุวรรณภูมิได้นะคะ สบายมาก ตอนนี้อีฟจะมุ่งหน้าไปที่ราชบุรีนะคะ แต่เราก็จะได้มารู้เส้นทางนะคะ ในกรุงเทพมหานครว่ามีเส้นทางไหนบ้างนะคะ แต่ว่ารถคันนี้ก็พาเราขับขี่บนทางด่วนอย่างเดียวเลยนะคะ โอเคเนาะเดินทางต่อค่ะ ตรงนี้คอนเทนเนอร์เยอะมาก น่าจะส่งสินค้ากันเนาะตรงนี้
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ว้า ว โอ
ไม่เคยเห็น้ตู้คอนเทนเนอร์
ดูตรงไปบางนา พระรามเก้า บางปะอิน ศรีนครินทร์นะคะ
ปกติเคยเห็นแต่
ตรงไปยาวๆ เราไม่ต้องออกจากทางด่วนเลยนะคะ ขับยาวไปเลย โอ้ถนนอะไรจะเยอะขนาดนี้ โอ้ไปถูกไหมคะ พี เอฟ ซี เยอะมากแบบซับซ้อนไม่รู้ไปทางไหนบ้างนะคะ นี่น่าจะเป็นย่านสนามบินเนาะสนามบินสุวรรณภูมิอยู่ด้านไหนเอ่ย เราหาไม่เจอ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ว้าว โอ้ ดูกระจก ลิงก์นะ นี่เลย Airport Link นะคะแล้วสนามบิน ก็น่าจะอยู่แถวนี้ปะ โหถนนแบบโคตรเยอะนะคะตรงนั้นเราก็สามารถแบบว่านั่ง Airport Link ไปจุดต่างๆก็คือไปสนามบินสุวรรณภูมิไปดอนเมืองเนาะก็สามารถนั่งลิงก์ไปได้เลยหนึ่งชั่วโมงนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมง ไป โอ้โหถนนกรุงเทพมหานครนะคะวันนี้เราก็พาพี่ๆขับรถ อี วี นะคะเข้ามาชมเมืองกรุงเทพแล้วก็ไปต่อกันเนาะทุกคนเนาะโอ้โหสบายเลยนะเพราะเราไม่ใช่คนขับเพราะอีไม่ใช่คนขับนะคะสบายมาก เราใช้ระบบขับขี่อัตโนมัตินะคะแต่ว่าก็ต้องระวัง ต้องระวังเหมือนกันค่ะมันก็จะเบรกให้เราอัตโนมัตินะคะล็อกความเร็วแต่ว่า รถเยอะนิดนึงต้องระวังมากๆนะคะแล้วก็เส้นถนนชัดเจนมันก็ขับง่ายเนาะมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ในอีก
เราขับเท่าไหร่
เมตร ออก
ร้อยสี่
ซ้ายไปยังไปยังมอเตอร์เวย์ไปทางถนนกาญจนาภิเษก
ว้าว ไปทางไหน โอ เค เราเปลี่ยนเส้นทาง
ออกทางซ้าย จากนั้นชิดซ้าย
เราไปเส้นบางนานะคะทางด่วนหมายเลขเก้า อ๋ออันนี้ทางออกถ้าออกนี่คือจบเลยนะเราจะแบบว่าคือแบบว่าต้องไปฝ่ารถติดนู่นนี่นะคะอันนี้เราไม่ออกนะ เราไปเรื่อยๆเลยเออ เราก็ระวังมากไม่อยากลงจากทางด่วนสรุปผิดทางลงจากทางด่วนเข้าสมุทรปราการแต่ว่าระยะทางก็ใกล้เคียงกันนะคะ เวลาก็ใกล้เคียงกันเลยไม่เป็นไร มันจะแค่ชะลอตัวตรงนี้หลังจากนั้นก็คล่องเลย แล้วมัน stop
มีฟังเข้าฟังได้ไหมมันเปิด
นี้ด้วย สามารถดูตรงนี้ได้นะคะเราจะขึ้นทางด่วนบางนา รามอินทราดาวคะนองดินแดง
ชิดขวา
มีแค่สองเลนมาชะลอตรงนี้
ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้
พูดเป็น เดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายตังค์ ตังค่าทางด่วนนะคะ ว้าวหกสิบห้าบาท เดินทางต่อเลยค่ะ งงๆเห็นไหมดูนะมันจะไปเส้นโน้นนี้มันจะไปตรงนี้ โอเคถูกแล้วล่ะอันเนี้ยเดินทางต่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากิโล ว้าวกรุงเทพมหานครตึกสูงเยอะมากสวยมากนะคะ ว้าวขายเนื้อที่สิบเอ็ดไร่ขายไร่ละเก้าล้านนะคะ โอ้โห เผื่อใครสนใจนะคะมาซื้อที่แถวกรุงเทพ สร้างตึกสูงๆแบบนี้เลย เราขึ้นบนทางด่วนแล้วนะคะตอนนี้เมื่อกี้เกือบตีกันแล้วหนึ่งนะ ปกติที่ใช้แมปแมปมือถือมันก็จะบอกแบบชัดอันนี้มันจะบอกงงๆยังไงไม่รู้นะคะเดี๋ยวต้องทำความเข้าใจมันก่อน ป่าเดินทางต่อค่ะ เซ็นทรัลพลาซ่าเซ็นทรัลอะไรคุณเซ็นทรัลบางนาเหรอ
น่าจะใช่
เซ็นทรัลนะคะโอ้แสงสี สวยเลย วิวแบบสวยมากนะคะทำไมแสงไฟเยอะจังแบบว่าในในตึกอะไรอย่างเงี้ยแบบสวยเลย เราเพิ่งจะจ่ายตังมาจ่ายอีกแล้วนะคะค่าผ่านทางนี้เราไปทางดาวคะนองตรงนั้นจะเป็น เอ็ม โฟร์ M Pass นะคะ Easy Pass ถ้าเราไม่มีก็คือ เข้าได้มันก็จะไปเรียกเก็บทีหลังใช่ไหมเป็นไปเรียกเก็บกับเรายังไงอะ
มันก็ไม่ยกไม้ให้มั้ง
อ๋อใช่ใช่ด่านนี้ห้าบาทนะคะ
ไอเรา
ล่วงไปแล้วสิบบาทเมื่อกี้
ไอเราเข้าใจว่าถือเงินไว้นะ
ไม่ไม่ไม่ได้ถือ โอเค เมื่อกี้เราจ่ายห้าบาทนะคะก็ยังขับบนทางด่วนอยู่จะเป็นทางด่วนแบบสองชั้นเราอยู่ชั้นล่าง ชั้นบนก็เป็นทางด่วน อันนี้คือเข้าย่านเก่าคุณเหรอทินเก่าคุณใช่ไหมสมุทรปราการนี่คุณแถวนี้ ว้าว รู้แมปรถค่ะนี่เลยมันก็จะบอกว่าให้เราอยู่สองช่องด้านซ้ายนะเนี่ยเราก็ไปเลยทางดาวคะนองนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้ระวังรถ ว้าวตึกสูงเยอะมากนะคะสวยๆเลยอันนั้นอะไรเอ่ยแกรนด์เซ็นทรา แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์อ๋อแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์เอ้า แถวไหนเนี่ยเราอยู่แถวไหนทุกคนที่เราเคยไปพักปะแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ อ๋ออันนี้เราออกด้านนี้เลย มีคนปวดฉี่หนึ่งอัตรา นี่เลย <laughs> เดี๋ยวเราลงทางด่วนค่อยไปฉี่ลูกแป๊บเดียวนะอันนี้ก่อน
อ๋ออันนั้นแล้ว
อันนั้นแล้วมันยังลงไม่ได้ รอกันนะ
อ๋อ
สะพานแบบสวยมากสะพานพระรามไหนคุณอันนี้ แบบสวยมากค่ะพี่ เอฟ ซี ดูโห สลิงแบบเส้นใหญ่แต่ว่ามองไม่เห็นอ่ะ โห ใหญ่มากสวยมากข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนี้ โอ้โห แบบสวยสุด เรามองตอนกลางคืนไม่ค่อยเห็นนะคะ ว่าสวยมาก โอ้ ทางแบบสูงแบบใหญ่มากนะคะ อ๋อ